You're listening to เค เอส Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
Part กลยุทธ์การลงทุนวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับในฝั่งของกองทุน TESG ซึ่งวันนี้ประกาศขายแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะชวนพี่พิชัยเข้ามาพูดคุยกัน สวัสดีครับพี่พิชัย
สวัสดีครับนักลงทุนครับสวัสดีครับคุณบอมครับ
ครับ เชิญเลยครับพี่
โอเคก็วันนี้เป็นวันแรกนะครับก็หลายๆบลจนะครับก็ประกาศขายกองตัว TESG นะครับหรือกองทุนที่ลดหย่อนภาษีเพิ่มเติมนะครับจากนโยบายของรัฐบาลที่ให้เพิ่มเติมอีก หนึ่งแสน บาทนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการซื้อกองลดหย่อนภาษีนอกจากตัว เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับก็กองทุนนี้หลักๆก็คือต้องการส่งเสริมแล้วก็สร้างความตระหนักตระหนักรู้ถึงเรื่องของ อี เอส จี นะครับ อี เอส จี ย่อมาจากอะไรก็คืออันแรกก็คือตัว E นะครับ environment ก็คือให้บริษัทเนี่ยคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมนะครับ S ก็คือ social นะครับคำนึงถึงสังคมแล้วก็สภาพแวดล้อมของของสังคมแล้วก็รอบด้านที่เราอยู่นะครับแล้วก็ตัว G ก็คือ governance นะครับหรือ good governance ก็คือบริษัทที่มีธรรมาภิบาลที่ดีนะครับก็อันเนี้ยก็ต้องบอกว่าเป็นเทรนด์ของทางฝั่งยุโรปซึ่งมีมาประมาณสักห้าปีกว่าๆแล้วฮะว่าบริษัทไหนที่จะลงทุนหรือกองทุนจะไปลงทุนเนี่ยจะต้องมี อี เอส จี rating นะครับก็ถึงจะลงทุนได้นะครับเขาก็พยายามสร้างมาตรฐานใหม่ขึ้นมาอันนี้ก็คล้ายๆกันนะครับก็คือทางทางเมืองไทยก็เอาเข้ามา adapt ใช้นะครับในกองทุนลดหย่อนภาษีตัวใหม่ก็หลักๆเลยก็คือจะต้องลงทุนในหุ้นของหุ้นไทยนะครับที่มี อี เอส จี rating ระดับ เอ่อ Triple B ขึ้นไปนะครับหลายๆบลจ.ก็จดนโยบายการลงทุนว่าจะลงทุนในหุ้นไทยระดับ rating Triple B หรือว่าระดับ A ขึ้นไปนะครับก็เป็นจุดขายของของแต่ละที่ก็กองนี้มีประมาณสักเอ่อยี่สิบสองกองทุนนะครับจากสิบหกบลจ.ก็มีทั้งนโยบายที่เป็นแบบ Active Fund ก็คือบริหารเชิงรุกนะครับก็มุ่งสร้างผลตอบแทนในพอร์ตเนี่ยให้เกินตัว Benchmark คือดัชนีตัว เซ็ต อี เอส จี นะครับหรือเป็นแบบเชิงรับก็คือเป็น Passive Fund ก็คือล้อตามดัชนี เซ็ต อี เอส จี นอกจากนี้ก็ยังมีกองผสมนะครับก็จะมีหุ้นประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตราสารหนี้อ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตราสารหนี้ก็จะต้องเป็นตราสารหนี้ที่มี อี เอส จี ด้วยนะฮะอย่างเช่น Green Bond หรือว่าตัวที่เป็นตัว Sustainable Growth Link Bond นะครับต่างๆก็เป็นมิติใหม่ของการลงทุนนะครับก็คาดว่าเม็ดเงินการลงทุนเนี่ยน่าจะอยู่สักประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านก็มาจาก assumption ว่าปกติกอง แอล ที เอฟ เดิมเนี่ยเราซื้อกันที่ ห้าแสน บาทใช่ไหม แม็ก ตอนนั้นแล้วก็ กองนี้เนี่ย หนึ่งแสน บาท ก็คือเม็ดเงินตอนนั้นประมาณสัก หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น ล้าน ก็คือเอา หกหมื่น หาร ห้า ก็ประมาณสัก หมื่นสองพัน ล้าน ก็ ก็น่าจะได้อยู่ ก็คือมองสัก หมื่น ล้านขึ้น ส่วนหลักๆของบลจ.ก็คือจะเปิดขายวันนี้วันแรกนะครับ แล้วก็จะไปปิด ไอ พี โอ เนี่ยประมาณสักสัปดาห์ที่สาม ก็คือวันที่ เอ่อ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง นะครับ ก็แล้วแต่บลจ. ทริคก็คือว่าเราอาจจะไม่ต้องซื้อวันแรกก็ได้นะครับ เพราะว่าเงินที่เราจ่ายไปแล้วเนี่ย บางท่านอาจจะรูดบัตรก็อันนั้นก็ไปครบรอบบัตรเครดิต แต่ว่าถ้าเกิดเป็นการจ่ายเงินสด มันก็จะไปกองไว้ก่อน จนเมื่อกองปิด ไอ พี โอ ครบเนี่ย เขาค่อยจะเอาเงินทั้งหมดที่ ที่ ขายในช่วง ไอ พี โอ เนี่ยไปลงทุนนะครับ ฉะนั้นเราไปซื้อช่วงวันสุดท้ายหรือก่อนปิด ไอ พี โอ สักวันหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็ระหว่างนี้ก็ฝากเงินกินดอกไปก่อนนะครับ ก็ในส่วนของค่ายกสิกรเรานะครับ ก็มีออกเป็นกองเดียวนะครับ ชื่อ เค ที เอ็น แซด นะครับ ขีดไทย อี เอส จี ที เอ็น แซด ย่อมาจากอะไรก็คือมาจากตัว K Target Net Zero นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดขายนะครับว่าเป็นกองเดียวนะครับที่มุ่งเน้นในเรื่องของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับให้เป็นศูนย์นะครับ Net Zero Emission เนี่ยก็เป็นหนึ่งในการประชุมของ คอป ยี่สิบแปด ที่ประชุมไปแล้วนะครับที่ดูไบที่ผ่านมานะครับ จะมีอยู่สองคำก็คือ Net Zero ตัว Emission เนี่ยก็คือการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับให้เป็นศูนย์กับตัว Carbon Neutral Carbon Neutral ก็คือเป็นกลางทางคาร์บอนนะครับ ก็คือหมายความว่าบริษัทไหนที่ปล่อยคาร์บอนเยอะๆเนี่ยเขาจะต้องไปปลูกป่าหรือไปซื้อคาร์บอนเครดิตมานะครับเพื่อที่จะ match กันแล้วก็ให้เป็น neutral นะครับ เอ่อหลักๆเลยเราก็จะมีที่ปรึกษาการลงทุนอย่างตัว Lombard Odier นะครับ อันนี้เป็นตัว private bank ของสวิสที่ชื่อดังอยู่แล้วนะครับ ก็เป็น
ใช่
เอาโมเดลพอร์ตของเขามาใช้ในการวัดอุณหภูมิของพอร์ตนะครับ หรือที่เรียกว่า implied temperature port นะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวผมจะมีเชิญทาง Fund Manager มาในรายการ เค เอส for Fund ซึ่งเราจะอัดเทปแล้วก็ออกอากาศวันที่ สิบเจ็ด เอ่อ December นี้นะครับก็เดี๋ยวฟังกันว่าโมเดลเขาเนี่ยเป็นยังไงว่าไออุณหภูมิของพอร์ตการลงทุนเนี่ยวัดได้ด้วยเหรอวัดผ่านวิธีไหนนะครับ
ฝากติดตามด้วย
ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เรียกว่าเป็นมาตรฐานใหม่ของทางยุโรปอีกเหมือนกันนะครับ ก็ ต้องบอกว่ายุโรปเนี่ยเป็นเจ้าของมาตรฐานนะครับ นอกจาก ไอ เอส โอ ในอดีตเนี่ยที่เขา implement มาแล้วก็ทุกบริษัทที่จะขายของในยุโรปเนี่ยจะต้องมี ไอ เอสโอใช่ไหมฮะ
ใช่ไหม
แล้วก็ supply chain ต่างๆเนี่ย
คอปทเวนตี้ซิก อีก Paris Agreement อา
ใช่ จะต้องมี supply chain ด้วย อันเนี้ยมาใหม่เป็น Carbon Footprint ก็คือใครจะไปขายของในยุโรป คุณจะต้องมีฉลากคาร์บอนด้วยนะครับบังคับ
ใช่
บังคับในซัปพลายเออร์เป็นทอดๆต่อว่าบริษัทคุณเนี่ยต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับ
ใช่ ซึ่งอันนี้ผมเสริมพี่พิชัยนิดหนึ่งนะครับ อันเนี้ยเป็น Trend ของโลกจริง ๆ เลยนะ คือถ้านับบ้านเราทุกคนจะบอกว่า เฮ้ย มันเพ้อเจ้อ มันอีกนานนะ แต่ถ้าผมจะเปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆ คือเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะพี่พิชัย เหมือน ไอ เอส โอเก้าพัน
ครับ
เนี่ย ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง
ใช่
ไอ เอส โอ เก้าพันสอง อะ เวลาคุณจะผลิตอะไร คุณต้องมีคุณภาพแบบนั้นน่ะ อันนี้ก็คือเหมือนกัน
ครับ
คือยุโรปเขามีแล้วนะ ว่าเฮ้ย คุณมีคาร์บอนแบบแปะข้างหลังหรือเปล่าว่าคุณคาร์บอนปล่อยเท่าไหร่ แล้วคุณมีเครดิตคาร์บอนยังไง ต้อง ต้องแบบอธิบายให้เห็นภาพเลยอะ แล้วถ้ามัน adapt ใช้ในอเมริกาที่เป็นวงก กว้างขวางเหมือนในยุโรปนะครับ เอเชียเนี่ยไม่ตามไม่ได้อะบอกเลยไม่ช้าก็เร็วอะนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นิดนึงนะ บางคนอาจจะคิดว่ามันอีกนาน บางคนบอกอุ้ยอีกเป็นร้อยปีนะ แต่ว่าคือถ้ายุโรป adapt ใช้แล้ว แล้วถ้าอเมริกาใช้ตามยุโรปนะ มัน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 ไม่นานแล้วแหละนะครับที่เอเชียจะต้องปฏิบัติตามนะครับอ่ะพี่พิชัยต่อเลยครับ
ใช่ครับ ก็ตัวอย่างหุ้นที่เขาลงทุนนะครับ ก็จะมี บี ซี พี จี นะครับ พี ที ทีโอ
อืม
อาร์ บี ที เอส เอ โอ ที นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหุ้นที่คาดว่าน่าจะลงทุนนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเลยกองทุนนี้ค่าธรรมเนียม management fee all expense อะถูกที่สุดในบรรดากองทุน อี เอส จี ทั้งหมดนะครับ คิดประมาณเก็บจริง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ก็อันนี้หลายๆคนอาจจะ adapt ในคำพูดของ Warren Buffett มาใช้ก็ได้นะครับ ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเวลาในการเลือกหุ้นหรือว่าลงทุนเองเนี่ยวิธีง่ายที่สุดก็คือลงทุน passive fund นะครับ เพราะว่า
ครับ
ค่าธรรมเนียมต่ำเทียบกับ active fund เนี่ย management fee อาจจะประมาณสัก หนึ่งจุดห้า อันนี้เก็บ ศูนย์จุดห้า ฉะนั้นมันต่างกันปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กองนี้ แปด ปี ระยะเวลาการลงทุนก็คือ แปดเปอร์เซ็นต์ ที่เซฟไปได้นะครับ ก็เหมาะกับคนที่ต้องการลงทุนล้อกับตัวของดัชนี เซ็ต ร้อย ที อาร์ ไอ ก็คือ total return ก็คือถ้ามองว่าหุ้นไทยในอนาคตตัว เซ็ต ร้อยเนี่ยจะปรับเพิ่มขึ้น เราก็หวัง return บนนั้นแล้วคือก็คือซื้อกองทุนนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ
อืมพี่พิชัยอธิบายตรงนี้นิดนึงดีกว่า ว่าบางคนสงสัยนิดนึงว่าเฮ้ยเขาแบ่งเงินกันยังไง ที่ อี เอส จี ซื้อเท่าไหร่ดี เอส เอส เอฟ เป็นยังไง อาร์ เอ็ม เอฟ เหมาะกับเราวัยเราแล้วหรือเปล่า Provident แล้วก็ประกันบำนาญที่บอกว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยมันรวมอยู่ใน ห้าแสน นะ ปรากฏไม่ใช่ มันเป็น หกแสน นะครับ อธิบายกับคุณฟังนิดนึงครับพี่
อืม ครับ ได้ครับ ก็ของเดิมจะมี เอส เอส เอฟ นะครับ ลงทุนได้ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือ maximum สองแสน บาทนะครับ เหมาะสำหรับ เอ่อ ผู้ที่วัยเริ่มทำงานถึงวัยกลางคนสักอายุ เอ่อ ยี่สิบถึงสี่สิบห้า นะครับ เพราะว่าระยะเวลาการลงทุน สิบ ปีนะครับ ขณะที่ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยลงทุน อ่า ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้สุทธินะครับ แล้วก็ไม่เกิน ห้าแสน บาท รวมทุกอย่าง รวมทั้ง เอส เอส เอฟ อ่า Provident Fund ประกันบำนาญ
อืม
กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ
อืม
กองทุนการออมแห่งชาติ ทุกอย่างแล้วเนี่ยไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับ อาร์ เอ็ม เอฟ เหมาะกับคนที่อายุใกล้เกษียณก็คือประมาณสัก สี่สิบห้า ปีขึ้นไป เพราะว่าระยะเวลาการลงทุนถ้าเกิดว่าเราซื้อมาก่อนหน้านี้ แล้วตอนนี้เราอายุ ห้าสิบสี่ นะครับ เกษียณปีหน้า ห้าสิบห้า เราซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ ปีนี้ ปีหน้าเราถอนได้ทั้งหมดเลย ตั้งแต่ที่เราเริ่มลงทุนมานะครับ เพราะเขานับว่าลงทุนมาต่อเนื่อง ห้า ปี แล้วก็อายุ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์นะครับ
อืม
ส่วนอันเนี้ยจะมา top up ก็คือเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งแสน บาทนะครับ เป็น หกแสน ก็คือบังคับซื้อในกอง ที อี เอส จี นะครับ ก็ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้สุทธิ เงินได้สุทธิก็คือเงินได้จากเงินเดือน โบนัสต่างๆนะครับ หักค่าใช้จ่าย หักค่าลดหย่อนแล้วนะครับ เอ่อ อ๋อ เงินได้สุทธิคือเงิน เงินได้คือเงินได้ทั้งหมดนะครับ ก็คือบน บน บน bottom ละ บน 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 บรรทัดบนเลย
Top line
ใช่ top line เลยนะครับ
อืม อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ แล้วก็ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทครับ
ครับผมก็เลยคือเป็นภาพคร่าวๆของ ที อี เอส จี ถ้าใครสนใจนะครับ ก็เปิดขายแล้วนะครับ แล้วก็มีเราช่วยเขาขายของนิดนึงแล้วกันพี่พิชัย อ่ะ
ครับ
ก็
ก็มีโพรโมชันนะครับ จริง ๆ แล้วโพรโมชันอันเนี้ย กลต. เขา cap ไว้ว่าจ่ายได้ไม่เกิน อ่า ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่า เอ่อ ในอดีตเนี่ยหลาย ๆ ที่นะครับเน้นที่จูงใจให้ลูกค้าซื้อกอง อ่า ลดหย่อนภาษี แล้วก็มีแถมนู่นแถมนี่นะครับ มันก็เลยเกิดการที่ว่า เอ่อ นักลงทุนเนี่ยไปซื้อเพราะเห็นแก่ของแถมนะครับ ไม่ได้มุ่งเน้นถึงการลงทุนที่แท้จริงนะครับ หลัง ๆ กลต. เขาก็เลย cap ว่าไม่เกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่ากันทุกค่ายนะครับ ก็ของเราเนี่ยจะมี
อืม
เอ่อ ตัว Fund Back นะครับ ก็คือถ้าเกิดใครซื้อ เอส เอส เอฟ อาร์ แอล เอฟ อ่า ห้าแสน บาทเนี่ย ก็ทุก ๆ ห้าหมื่น บาทจะได้ cash อ่า Fund Back คือ หนึ่งร้อย บาทนะครับ Maximum ก็คือ หนึ่งพัน ในบรรทัดบนนะครับ แล้วก็ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือตัว เค ที เอ็น แซด เนี่ยครับ ก็คือซื้อ Maximum หนึ่งแสน บาท ก็จะได้ Fund Back ในตัว K-Fix Plus ขีด A นะครับ สองร้อย บาทนะครับ ก็เป็นหน่วยลงทุนที่
อืม
ที่เพิ่มเข้าไปใน ใน ในกองทุน K-Fix Plus ครับ
ครับผมแล้วก็ซื้อขายผ่าน K Plus K My Fund นะครับหรือว่าที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขานะครับอย่างไรก็ตามนะครับการลงทุนก็จะมีความเสี่ยงนะครับโดยกองทุนนี้นะครับความเสี่ยงก็คือกองทุนเน้นลงทุนในหุ้นของบริษัทที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการลดการปล่อยคาร์บอนและมีเป้าหมายให้คาร์บอนของพอร์ตการลงทุนต่ำกว่าดัชนีวัดทำให้ผู้ลงทุนมีความเสี่ยงจากมูลค่าหน่วยลงทุนที่อาจผันผวนมากกว่ากองทุนอื่นที่ไม่มีเป้าหมายดังกล่าวผู้ลงทุนนะครับอาจจะขาดทุนหรือได้รับเงินคืนต่ำกว่าเงินลงทุนเริ่มแรกนะครับอันนี้ก็เป็นไปตามเงื่อนไขนะครับส่วนกลับมาที่เรตติ้งของหุ้นบ้างนะครับบางคนจะบอกว่าเฮ้ยเงินเข้าแล้วหรือเปล่านะครับก็วันนี้ยังนะอาจจะเป็นชั้นหน้านะหมายถึงว่าถ้ากองทุนเขาจะได้เงินเม็ดเงินจากพวกเราไปเนี่ยนะครับก็เปิดห้าสิบอันนี้สามารถติดตามได้นะครับเป็นอินโฟกราฟิกของ KSecurities นะครับอยู่ในเพจ Facebook ของเรานะครับก็เปิดห้าสิบเจ็ดหุ้นดันดัชนี เซ็ต ที อี เอส จี นะครับเอ่อเปิดให้ดูคร่าวๆนิดนึงก่อนนะครับว่าปัจจุบันตอนนี้มันก็จะมีเรตติ้งที่เขามีการทำผ่านทางตลาดหลักทรัพย์นะครับก็จะมีกฎเกณฑ์อะไรก็ไปติดตามได้ในตลาดเว็บของ เอส อี ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับเอ่อ Triple A นะครับตอนนี้ก็ถ้าให้ผมดูนะแล้วผมดูจากราคาคร่าวๆด้วยนะแล้วดูจาก sentiment ของตลาดด้วยนะก็อาจจะเป็นในฝั่งของ <coughs> B-Grim อ่ะอย่างเงี้ย B-Grim นะครับเอ่อที่บางคนบอกว่าเฮ้ยน่าสนใจถ้าสมมติว่าใครคิดว่าเม็ดเงินเข้าแล้วกองทุนมันจะต้องเอาเงินมาซื้อหุ้นต่างๆพวกนี้นะครับก็อมตะ B-Grim นะครับส่วน Double A Rating นะครับก็เอ่อโอ้มันก็มีหลายตัวนะนะครับเดี๋ยวผมเลือกหุ้นแล้วนะเดี๋ยวหาว่าแบบ bias นะครับอ่ะก็ไปดูกันเอาเองแล้วกันนะครับนี่นี่ก็คือรายชื่อ
อ๋อ อาจจะเสริมเพราะว่าไอ้กองเนี้ย T TESG เนี่ยมีประมาณสัก ห้า หรือ หก กองทุนที่แบบว่าลงทุนในหุ้น Big Cap เลยนะครับ
ใช่ใช่
อาจจะเป็นหุ้นแบบ สิบถึงสิบสอง ตัวแรกเลย หรือว่า ยี่สิบห้า ตัวแรก แล้วก็ ห้าสิบ ตัวแรก อันเนี้ยที่เราคัดมาก็คือหุ้นในเซ็ตร้อย
อืม
แล้วก็มี อี เอส จี Rating เอ่อ Rating A ขึ้นไปนะครับ แล้วก็อยู่ในตัว Outperform Rating ของทาง K Research เราครับ ก็นักลงทุนแบบว่าจะซื้อหุ้นดัก เอ่อ ในกองทุนนี้ แล้วก็ไปขายให้กองทุนประมาณสักสัปดาห์ที่ สี่ หรือ ส หรือสิ้นปีเนี่ย ก็ ก็เลือก เลือกกันได้เลย <chuckles> ครับ
ก็เลือกกันได้นะครับก็ cap screen กันไว้ได้นะครับสำหรับรายชื่อหุ้นนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้ขอบคุณทางพี่พิชัยมากครับ
ครับ สวัสดีครับ